นะครับบอกเราคอนแล้วพี่น้องผมเห็ดกระไดครับ เห็ดกระไดแกงเห็ดกระไดแกงครับผมพี่น้อง ขอบคุณนะครับได้มาเมื่อกี้ครับผมพี่น้องเห็ดในหมวก ดอกงามๆครับ เห็ดผงอีตันครับพี่น้องผม นะครับ ขามันคล้ายๆกันกับเห็ดผงท่ามน้อยๆเนาะ
แต่รสชาติมันคือกันบ่
อืมรสชาติ
อันนี้เขาปิดแนวใด
แกแซ่บดิแซ่บคือกัน แต่ว่าเขาว่าแซ่บกว่าเห็ดผงท่าม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เมื่อสุขุสุขคนเด้อนะครับผมมื้อนี้บ่าวบอยคนใช้ Channel ครับ มา หาหน่อไม้ครับผมพี่น้องครับ แล้วก็ ไม่พอเห็ดครับผมพอเห็ดเผิงอีตันครับเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเผิงอีตันครับ นี่ครับมาเบิ่งหน่อไม้กับบ่าวบอยครับผม ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับขอบคุณหลายๆครับผมมาเบิ่งครับ ครับผม หน่อไม้บ่าวบอยครับ ได้ใหญ่งามนึงเหรอครับผมพี่น้องครับ ครับผม นี่จะลองยังไงครับ นี่ที่พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเผิงอีตันครับเห็ดเผิงที่ แซ่บอีก เห็ดเผิงหนึ่งครับผมพี่น้องครับนี่ นี่ครับผม คล้ายๆเห็ดเผิงท่ามครับผมพี่น้องคล้ายๆเห็ดเผิงตับเต่าครับ เห็ดเผิงอีตันเพิ่นเอิ้นเห็ดเผิงอีตันครับ แซ่บครับเห็ดเผิงนี้ครับผมพี่น้อง บ่บ่อยลองกินเมืองแล้วนะครับผม เบิ่งแต่ห้อยพี่น้องเพิ่นเคลียร์ครับผมพี่น้อง นี่ครับแตกเมื่อครับผมพี่น้อง บ่บ่อยก็เคยมาเอาสุปีครับแถวนี้พี่น้องผม ปีนี้คนเคลียร์เต็มแตกหนึ่งครับผมนะครับ วันนี้มาย่าง ฮอดนี่ก็ มาเห็นอยู่นี่ครับ นี่ครับดอกเพิ่น นุ่มๆอยู่เลยครับผมพี่น้องนี่ครับดอกหนึ่งครับผม นี่ เห็ดผงอีตันงามๆครับพี่น้อง พี่น้องครับ นี่ครับผม ของแสบเด้อครับผมพี่น้อง คนห้อยแมงจอครับ สี่ดอกแล้วครับผมพี่น้อง มาหาตั้งใจว่ามาหาหน่อไม้ครับเพราะว่า ลูกค้าเพิ่นสั่งนะครับผมพี่น้องลูกค้าสั่งกับเพราะอะไรเงินใส่แล้วครับผมพี่น้อง ร้อยสองร้อย ปันกันแล้วสองคนสามคนก็จะได้คนละร้อยนี่แหละครับผมพี่น้อง ครับพี่น้องครับมาบ่เห็นอีกดอกนึงนะครับดอกน้อยๆครับผม นี่ครับผม คล้ายๆเห็ดเผิงท่ามครับแต่ว่าแสบครับ แสบคนละแบบครับผมพี่น้อง นี่ครับดอกนึงครับ เห็ดเผิงอีตันเด้อพี่น้องว่าเป็นเห็ดเผิงท่ามนะครับว่าเป็นเห็ดเผิงตับเต่านะครับผมพี่น้อง ครับขาเป็นสีเหลืองๆสิครับ ครับ นี่ครับผมน้องพี่น้องเป็นเคลียร์ครับ เต็มเลยครับผมอยู่ข้างหลังบ่าวบอยนี่แห้งเคลียร์หลายครับ นี่เหลือเพิ่นแล้วครับผม นะครับห้อยกระเจ้าเคลียร์ครับเต็มเลยครับผมพี่น้อง กองอีเลยครับใบไผ่ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันอีกครับพี่น้องครับผมขอบคุณอะไรครับขอบคุณที่ติดตามเด้อไปเลยพี่น้อง นี่ ครับผม อีตันครับเพื่อนเอิญครับ น้ำปักดาก เสียบจุกบ่นึง พี่น้องครับ เห็ดผึ่งครับผม โอ้ โอ้ดอกนี้ดอก ดอกนี้เทาแล้วพี่น้อง ได้ดอกเดียว ได้ดอกเดียวได้ดอกเดียวครับดอกนึงเทาแล้วพี่น้อง พอบ่อยพออีกดอกนึงเหรอครับพี่น้องครับ นี่ครับผม นี่ผึ่งอีตันครับผมพี่น้องครับ นี่งามๆเลยพี่น้อง ดอกนี้ ดอกนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกครับ ครับเห็นอีกแล้วครับผมพี่น้องครับ นี่ เห็นเลยแล้ว ยังก็ไอ้ แม่นั่นแหละเขาเจ้าได้เป็นกระตานหัวจักเบิ้งเขาเจ้าเคลียร์แปดเมดเอาโลด นี่ครับดอกหนึงพี่น้อง อืม เห็ดผึ่งอีตันครับผมพี่น้องครับ ดอกสีสวยงามๆครับแซ่บครับผมพี่น้อง แข็งแซ่บแซ่บพี่น้องเอ๋ย อยากให้พี่น้องลองซิมเบิ้งอยู่ครับ คันพี่น้องมีโอกาสไปพ้อครับผมพี่น้อง คล้ายๆเห็ดเผิงท่ามครับพี่น้องครับโอ้ดอกสองดอกนี่แห้งงามพี่น้องผม ตระกูลเดียวกันกับเห็ดเผิงท่ามแล้วครับผมคิดว่า พ่อบอยกับพ่อจ๋าด้วยกันนะครับแต่ว่าเคย เคยกินนะครับผมพี่น้องครับ นี่ แบบงามเลยครับสองดอกนี่ พุ่นนะครับ ขาเพิ่นสีเหลืองๆนะครับผมพี่น้อง ขาสีเหลืองๆพุ่นครับดอกนึงข้างในพุ่นครับผมพี่น้อง มาบ่ถือง่ามันตี มันออกช่วงนี้แหละช่วงอันห้อยดำน้านี่แหละคือ ผมพี่น้องครับ นี่ อยู่ที่มาดอกนึงพี่น้อง
เคลียร์ได้หลายโพดอยู่ดอกเลย
พอดีเห็นสองดอกครับ
มีดอกนึงครับนี่
นี่ดอกนึงพี่น้อง
ดอกน้อยๆแข็ง
เสียบเนาะไอ้เนาะเห็ดอันนี้เนาะ
ๆอืม
เท่าแล้วบ่นี่
นี่
โอ้นี่ดีครับพี่น้องเหลืองๆครับ
บาน บานแล้วก็กินได้อยู่ครับ
อืมพี่น้อง
นี่ก็สีลามไปจังสีแล้วนี่
เบิ่งดอกเห็ดครับผมเหลืองๆยัง นุ่มอยู่เลยครับยังแข็งเลยครับผมนี่ ใช่ไหมโอ้ดอกนี้เพิ่งงามใช่พี่น้อง สองดอกสองดอกสามดอกโอ้
สามดอก นะครับ
นี่พี่น้อง ดอกหนึ่งสองดอก
นะครับสอง
เอาบอยก็ได้หลายดอกอยู่นะครับอยู่ในกระเป๋าเติมกันกับอยู่ในหมวกอีกครับผมพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่งพี่น้องผม โอ้ดอกนี้
ที่ไหนเป็นกระตาไปแล้วแค่นี้
เห็ดอันนี้มันดอกน้อยแล้วอันนี้มันแข็งมันแข็งนะนะไอ้เนาะ เห็นปะมันก็เจ้าเคี้ยวตรงนั้นนั่นไอ้ดอกนึง เห็นปะ อืมนะครับ นั่น ขี้เก้าคนดอกครับนี่ ไม่ได้มาพอครับ ก็สิออกบาง มือสองมือนี่แหละครับผมสองมือสามมือ มึงดอกนี่พี่น้อง ดอกงามงามครับ ช่วงที่บ้าบอยลกกาดำหน้าพอดีครับ หน้าก็หน้าบ่มีน้ำดอกพี่น้องไปสูบใส่เอา ได้เปิดน้ำใดใส่เอาครับค่าไฟก็สิอือซาอยู่ดอกพี่น้องพี่งด ออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆพี่น้อง
งามเป็นยังไงนะเขาว่า
ครับพี่น้องครับ อีตัน เป็นเอิญเห็ดอีตันครับพี่น้อง โอ้เห็นอีกแล้วครับผมพี่น้อง ดอกงามงามพี่น้องผม พี่น้อง โอ้ดอกนี้บักใหญ่หนึ่งพี่น้องผม ไต่ไม้ครับผมพี่น้องเบื้องดอกนี่ครับ โอ้ยบักใหญ่นึงพี่น้องว่ามันเห็ดเผิงท่ามครับ แต่มันบ่แม่นเห็ดเผิงท่ามนะครับผมพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นว่าเห็ดอีหยังเนาะครับผมเอิ้นเห็ดเผิงอีตันคือทั้งบ้านบ่าวบอยอยู่ปะครับ นี่ ดอกก็งามเลยพี่น้องผม คุณนะครับโอ้ขาเหลืองๆสิแล้วครับผมเห็ดเผิงอีตันพี่น้อง โอ้นี่เลยครับดอกนึงเห็นแล้วครับ เป็นอีกหนึ่งดอกแล้ว เดี๋ยวผมบอยสิพามาเบิ่งครับ ซองมาเห็นอยู่ใต้ไม้นี่พอดีครับ นี่ นี่ครับผมพี่น้อง โอ้แมงโบง แมงชะโบง นี่ครับ ได้แล้วได้แล้วครับ พุ่นพุ่นพี่น้อง สังบ่ออกหลายๆเนี่ยหมองคนบ่เห็น สิออกลงมาจ่ายครับ จ่ายไม่พี่ครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ดอกนี้ก็งามอยู่ครับผม งามอยู่เด้อครับนี่ครับพี่น้องครับ อ่าแข็งอยู่เด้อครับผมพี่น้อง เวลาแกงนี่มันสิเป็นแข็งๆครับแข็งๆบ่เปื่อยบ่ยุ่ยนะครับผมพี่น้อง แซ่บครับผมพี่น้อง นี่ นี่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 พี่น้อง ดอกนี้ครับ เริ่มบานขึ้นในบ่เฒ่าครับผมพี่น้อง ยังเหลืองอุ้ยหุ้ยแข็งๆเลยครับผมพี่น้อง นี่แล้วครับผม ดอกงามงามเลยพี่น้อง ผมอีตันครับพี่น้องครับ ได้เดี๋ยว ครับผมพี่น้องครับ นี่เบื้องดอกเห็ดครับผมพี่น้อง งามเลยครับ นะครับผม เห็ดผึ่งอีตันเห็ดผึ่งอีตันครับ
พวกเขามาเอาหน่อยว่า
นะครับเห็ดผึ่งครับ ดอกก็งามเลยพี่น้องพี่น้องโอ้ พุ่น อายเบิ้ง ครับผมพี่น้อง ดอกจ้างามเลยครับ นี่ ดอกหนึ่งสามดอกสามดอกครับ สามดอกอีกหนึ่งดอกบอมโบบอมโบอะไรบอมโบ
ใช่
สองดอก
เขาเจ้าบ่เห็นหรอ
อืม ดอกที่สามใช่ละ ที่สามที่สามครับ สามดอกสามดอกครับ พี่น้องสี่ห้าดอกครับ มาเบิ้งมาเบิ้งพี่ให้ดินมาเบิ้ง พี่น้อง นี่ คนครับนี่สองดอกนึงบักข้ามเลยอ่าย ส่วนหาดอกคุณ คน
ครับ
หาหกหกดอกพี่น้องผม
โอ้ยดอกน้ำบาบอยที่งามเถอะ
โอ้ พี่พี่น้อง โอ้ดอกยังงามเลยเด้อ
เนาะ
โอ้ดอกยังงามพี่น้อง
เก็บเก็บเก็บ
เอาลงมาข้างล่างสิ
แถวนั้นมันก็สิลงไปฟังผมก็จะ
อ่ะอ่ะ โอ้ดอกแบบงามพี่น้องคนน่ะหมู่เดียวครับหมู่เดียวหมู่เดียวคนบ่เห็นครับ
ครับนี่นะ
นี่ ดอกงามๆอ่ะ อ่ะ นี่สองดอกทั้งครับ
แข็ง
นี่ ดอกแข็งงามๆคนน่ะ พี่น้อง
นี่ครับ
ดอกแบบงามเลยครับ นะครับ ดอกบักงามเลยพี่น้องผม นี่ไอ้นี่
เกียร์มันก็ไปรถ
ครับ
บ่ได้แกง
นี่ครับดอกงามๆพี่น้อง
ดอกน้อยๆครับ
อ่ะ ก็เจ้าเคลียร์ไปหมดเนาะอ่ะ เดี๋ยว ฝากติดตามด้วยครับพี่น้องผม <laughs> ถ่ายก่อน
เปิดพุ่นพุ่นดอกไงนึง
ใส่ใส่ ตัวขอด้วยนี่ ตัวโอ้พุ่นอ่ะอีหลี
ดี
โอ
ปกติเนี่ย้เก็บ
พี่น้อง ป้าผีข้างล่างก็มีพี่น้อง
ว้าว
ปืด
ครับครับ
พี่พี่
ดอกเห็ดครับ
ป้าพี่น้องผม พุ่นนะครับดอกเห็ดครับ
แกงแซ่บเลยดิ
ป้าพี่น้อง
แกงแซ่บเลยดิพี่น้องแกงหวานเลยล่ะครับ
ไอ้โจเราก็กินบ่
พุ่น
นี่ดอกนึงครับ
โอ้พี่พี่พี่ครับพี่น้อง พุ่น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 
ใช่ล่ะ
พุ่นแม่นบ่โอ้ยบ่แม่น
โอ้โห ตัวกัน
เห็นใบใบว่ามันเห็ดอันนี้เห็ดแท้ครับนี่
โอ้นี่ดิดอกนึง
คล้ายๆเห็ดเผิงข้ามครับคล้ายๆเห็ดเผิงตับเต่าแต่ว่ามันคนละแบบครับ
โอ้ โอ้นี่โอ้เขาเจ้าเคลียร์ล่ะ ไอ้ โอ้เย็บเย็บเย็บ
โอ้ย มันสิออกไปเบิดหมดแล้วน้ำท่ามนั่นเฮาบ่บ่ได้หาซื่อๆนี่
อ่ะ มันเคยออกแต่หมองมันออกบูพี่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 
พุ่นพุ่นโอ้ยดอกใหญ่นึงข้างล่างออกไปข้างล่างพุ่น
พี่โอ้บักงามนึง โอ้ พุ่นพี่น้อง
โอ้ยพุ่นสองดอกบักไงปล่อยพุ่นอยู่ข้างในพุ่นสามดอก
ใส่ใส่ใส่ ปาดปาด โอ้สิได้แกงเหรอพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง สามดอกพุ่นดอกนึงอยู่ข้างบนพุ่น
โอ้เย่
มันรับตาเขาเจ้าที่นี่
ดอกงามอีดีครับบูข้างล่างข้างล่างสองดอกสองดอก
ป๊าดอกเราคืองามแต่โอ้ย
พุ่นพุ่นพุ่น โอ้ยเฮียกันเฮีย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยว จับปูกันมันหล่นมือ
พุ่น พุ่นพี่น้อง นี่ดอกนึงอยู่ตีนเนี่ยไอ้
อุ้ย ตันซ่อนพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่อยๆลกแปวข้างล่างก่อนครับผมพี่น้องครับ
เออ
เห็ดผึ่งอีตันแซ่บครับผมพี่น้องครับ
ขาต่ำๆนะครับพี่น้อง
ขาต่ำๆเหลืองๆครับ เหลืองๆครับ
แซ่บดีเด้อพี่น้องแกงหวานแห้งครับ ครับเดี๋ยวนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยคนใช้ channel ในเด้อครับผมพี่น้องผม
เอาอันนี้
คุณนะครับอีกดอกนึงพี่น้อง
โอ้ย
คุณดอกนึงครับผมพี่น้องพูนครับ
เฮ้ย
พุ่นพุ่นพุ่น
ป้าจูมันลาบลงมาหอดพี่จู
พุ่น นี่หัวดิน
ฟังผีว่าเป็นเต็มหนึ่งบ่
นี่หัวดินกำลังเก็บครับเอาไหมไอ้เอาไหม
ใช่
นั่นเอาดอกนั่นกัน
โอ้ยลาบลงมาหอดน้ำพี่ครับพี่น้อง พี่
นี่นี่สองดอกนึงไอ้ พี่น้อง
มาบ่อยท่วงอยู่ฟังพี่
นี่ดอกนึงดอกง่ายนึงอันนี้นี่นี่นี่ นี่โอ้เนี่ยแหละ
เอามาเนี่ย ยื้อบ่ถึง มันลาบลงมาใส่ครับพี่น้องเพิ่นบ่เห็น
โอ้ พี่น้องครับพุ่น
เบิ่งให้เบิ่ง
ดอกแบบงามเลยพี่น้อง
ดอกแกนๆตันๆนะครับบานแล้วแต่ว่ากะงามอยู่ครับพี่น้องกินได้
อ่ะ งามงามกินได้แซ่บ
มือนะพี่น้องมือลุยดิน เด้ ขุดมาใหม่สดมาใหม่นั่งดิน นี่ก็น้อยใหญ่ของพี่น้อง พี่น้องเบิ่งอันนี้น้องโจปอกแล้วครับนี่ นอนนั่งดิน เดี๋ยวสิไปลองเบิ่งเห็ดกับบ่าวบอยอีกก่อนครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามด้วยครับเด้อ
เดี๋ยว
ดอกนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องพี่น้อง
มาอีกจุดใหม่ละครับบางท่านเห็นน้องโจ้เพิ่น
เพิ่นนั่งปอกหน่อไม้
บอกมาใหม่ให้กับมากับบ่าวบอยอีกจุดหนึ่งละครับนี่
ถ่าครับ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
คุณคุณดอกนึงน้ำบ่าวบอยคุณ
นี่ดอกนึงครับ พี่น้อง
ดอกงามเลย
เห็ดเผึ่งอีตันเด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดเผึ่งท่ามนะครับบ่แม่นเห็ดตับเต่าครับผมพี่น้อง
คล้ายๆกันครับ
คล้ายกันครับตระกูลเดียวกันครับ ครับ
ดอกงามเลยพี่น้องครับ
อู้งามแห้งอ้าย
ปล่อยเอาเห็ดใส่ในถุงยามตัวนั้นเอาลงใหม่ไม่ใส่ดิซะ นี่จะไหน
ฮะ
เห็ดใส่ในถุงยามจ้ะ มาบ่อยครับ
มันก็สิบ่มุนของข่อยก็สิอันนี้แล้วเด้
เอามาใส่ดิจ้ะ
เอาเอาใส่หมวก
เออเอาหมวกเจอมาใส่
ใส่หมวกนี่ นี่ครับ มาหาอีกหมองไม้ครับผมพี่น้องนี่ครับอีกดอกนึงพี่น้องผม
โอ้ยพี่น้องพี่พี่ดอกนี่
เหยียบซะเลย อืม พี่น้อง
นี่ นี่ดอกนึงครับโอ้ยแข็งแข็งเลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว โอ้มาพอพอดีครับผมพี่น้อง
แบบงามเลยพี่น้องครับ
อืม
อ่า ว่ามันเฮ็ดผึ่งท่ามได้ครับนี่เฮ็ดผึ่งอีตันครับ
นี่พี่น้องมาเบิ่งดอกนี่ครับ
มันคล้ายๆกันครับเฮ็ดผึ่งท่ามครับพี่น้องผม คล้ายกันครับ
เบิ่งดอกนี่พี่น้องผม
อุ้ยมันบ่าวบอยนี่แห้งใหญ่ครับ
ดอกนี้แห้งดอกงามพี่น้อง ขอบคุณนะครับ โอ้ไอ้ดอกทั้งนี้คืองามแท้
อืมงาม
งามเลย
งามเป็นครับครับท่าน งามเลยครับพี่น้อง
โอ้
หางานหาอีกครับผม
ดอกงามดอกงามพี่น้อง เดี๋ยววนกันอีกครับผม
พออีกแล้วครับพี่น้องครับ
ห้อยดินเห็นอีกแล้วครับมาเบิ้งพี่น้องผม ออกตรงไหนออกตรงนี้
บ่เปิดเบิ่งกับบ่พ่ออุ้ยดอกงามครับพี่น้อง
โอ้พุ่นพุ่นพุ่นสองดอกครับ
นี่
ที่สองดอกสองดอกครับ
นี่ ดอกงามครับพี่ดอกนึง
โอ้พุ่นดอกนึงไอ้พุ่น โอ้ดอกงามดอกงาม
โอ้ ดอกนึงครับ
พุ่นนะครับ
ดอกนึงซ้อนนี่พี่ครับ
ดอกงามๆครับพี่น้องผม ดอกนึงน้ำพี่ห้อยดินครับ
พี่น้อง นี่ดอกนึงครับ
ดอกงามดอกงามโอ้มองนี่ดอกงามแม่ง
พี่น้องเบิ่งครับเลยครับ โอ้
มันมันมันครับผม้
โอ ยโบเหยียบอันนี้
พุ่น
โอ้ เอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
ฝุ่น สี่ดอกหนึ่งฝุ่นดอกหนึ่ง
เดี๋ยวนะครับ
ฝุ่นสองดอก
โอ้ ยพุ่นพุ่นพี่น้องโอ้ย สองดอกสามดอก
พี่น้องเบิ่งเลย เดี๋ยว
พุ่น พุ่นนะคร
พี่น้องั
บ
นะครับ
ดอกเห็ดครับผมพี่น้องเบิ่งดอกนี่พี่น้อง
อุ้ยดอกงามครับ
โอ
คุณต้องฟังบาบอยบุญ
้
คุณ
มัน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 นะครับผม
นี่
ได้ หน่อไม้ได้เห็ดไปแกงพร้อมครับผมพี่น้องครับโชคมันขนาดพี่น้องผม
อืม เอาไปเลยไปเรียกสีเครือเบิ่งอีก
ขอบคุณนะครับพี่น้องอุ้มเดียวครับ อุ้มเดียวจุ่มเดียวมีแต่ดอกงามๆผม ขอบคุณนะครับนี่แล้วก็ผมพี่น้องเห็ดผึ่งอีตันครับ ลักษณะของเห็ดผึ่งอีตันครับผมพี่น้อง ดอกแข็งๆครับผมพี่น้อง โอ้นี่แหละครับผม ที่ดอกน้อยก็เห็ดผึ่งท่ามเห็ดผึ่งตับเต่าครับผมพี่น้อง แต่ว่าแสบครับผมแสบอีหลีครับหวาน นี่ครับ แข็งๆตันๆครับผมพี่น้อง กลิ่นหอมครับ กลิ่นหอมแล้วก็บ่ขิวน้ำนะครับผมพี่น้อง ก็ได้บอกเอาครับผมอีหลีครับจากใจครับผมพี่น้อง คุณเมื่อกี้ครับผมพี่น้อง อุ้มเดียวครับเมื่อกี้นะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวติดตามกันอีกครับผม นี่ครับพี่น้องครับผม สรุป คลิปการหาหน่อไม้ครับ การหาหน่อไม้หาเห็ดของมือนี้ครับผม ปอกเราได้กระตาหนึ่งกับสองตาครับผมพี่น้องมีจุดหน่อไม้งามๆครับปอกละ นะครับปอกเราคอนแล้วพี่น้องผมเห็ดก็ได้ครับ เห็ดก็ได้แกงเห็ดก็ได้แกงครับผมพี่น้อง ขอบคุณนะครับได้มาเมื่อกี้ครับผมพี่น้องเห็ดในหมวก ดอกงามๆครับ เห็ดผึ้งอีตันครับพี่น้องผม นะครับ ขามันคล้ายๆกันกับเห็ดผึ้งท่ามน้อยๆเนาะ
แต่รสชาติมันคือกันบ่
อืมรสชาติ
อันนี้เขาปิดแนวใดนี่
ก็ แซ่บดิแซ่บคือกัน นะครับผม ดอกนี้ครับผม
มันหลายอยู่ดอกมันหมายได้ซ้ำได้แล้วซ้ำ
นะครับ ดอกงามเลยครับผมพี่น้อง
อ่อนได้นี่อันนี้อ่อนอยู่ด้วยนี่
สำหรับวันนี้ก็เอาไว้สักนี้สักก่อนครับผมครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเมื่อสุขสุขคนเด้อครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับพี่น้องผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องในพี่ให้ดิน
สวัสดีครับ
นะครับผม
หน้าไม่แห้งตอนนี้ จะกินเองนะไม่อยาก หวยเจ้าน้องเจ้าข้องเจ้าบึงเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าหูแก้วตาทิพย์